สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆบรรยากาศดีดีพี่น้อง แน่พี่น้องฝนตกเบิดคืน ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไห่เต็มคัน ผูกก้ายาวกะส่ำสิดำบัดนี้ ฝนตกเบิดคืนน้ำตะกร้าคือบ่มีวะ บัดน้ำไร่นาเพราะว่าเต็มเบิ่มๆ ยังบ่ทันได้หยุดอยู่พี่น้องเอ้ยฝนน่ะยังตกอยู่ โพดโพ ตกอยู่เบิดวันเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะก็ได้ หากน้ำตะกร้าผัดว่า ทางโน้นผัดบ่มี เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่เด้พี่น้องยังบ่ได้หยุดตกอยู่ เบาไข่ขึ้นไปเอาปุ๋ย สิลงมาหว่านใส่กล้า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง หลังฝนตกบ่แม่นหลังดอกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังตกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ฝนน่ะ บัดนี้ก็เห็ดปวกเห็ดละโงกก็สิหลั่งออกแล้วบัดนี้เห็ดเผิ้งเห็ดอันนั้นอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืมพี่น้องสะออนน้ำในไร่ในนา ขาวจันผ่านอยู่ ซ้ำสีดำพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดกะยาวนะ เมื่อวานเห็นเคยหลาเป็นโลกกะซอยแม่น้องดำโลกกะรับจ้างซอยแม่น้องดำ เขาเขาเจ้าสิสูบเขาเจ้าสิสูบน้ำดำบ่ได้สูบดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งลงไปยังในตะกร้าน่ะขึ้นแม่ บักหน้าบักแป๊บซี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บอกใครกำลังเอาปุ๋ยลงมา เพราะว่าผู้กล้าเฮาบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยจักเทื่อพี่น้องเอ้ยมันก็ยังสีแดงๆแหน่เพราะว่ามันมันมีแต่ฝุ่นเนาะ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ย ผมบอกใครเอาลงมาใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยลงมาหว่านเฮ้ยมาหว่านตัวนี้ก่อน เอ้ยพ้นบ่เศร้ากะสิหว่านบ่
ไป ไปที่จะไป
อย่ามันไป
ไปสาย สบายดีพี่น้อง ไม่ไปดอก มันหาอยู่บ่
เอาแบบสี่หามือได้ดำโลด พ้นบ่ตกมาพอดีมันตายเบิด ปุ๋ยเร่งพี่น้อง เร่งให้มันยาวเร่งให้มันงาม สิได้ดำน้ำหมู ฮอดสองทิศแล้วบ่เฮาตกกา
เออตัวแล้วบ่ พ่อก็ดู
กังจ้องหว่านปุ๋ย
ดูดน้ำสะอาดใส่นั่นแหล้ว
ฮะ
มันบ่นั่นก็ดูดน้ำใส่นั่นแหละ
ฝนตกอยู่เบิดคืนน้ำในตะกร้าคือบ่มีเคยมันขาดบ่
ฝนแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอ้าตั้งแต่หัวแรงหั่นเด้
แรงสิแห้งเลยจ้ะ
เบิ่งในกว่าน้ำในไหนาน่ะเต็มเบิ่มๆ
โอ้หมอหน้าแห้งฟาดเลยหมอหน้า
เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่น ฮะ ยังก็
ศาสนาเขาได้ดอก ไปมาให้กับกูอะไรได้นี่
ก็ให้ละคู่พู้นแหล้วมันให้ใหญ่ให้ยาวเนาะ
บาด ตอนหลังก็ต้องให้แต่เช้าใช่ไหม
หน่วยดังควายให้ลูกสาวพิง
พูดพูดเนาะ
หากทางนี้มันเขียวอยู่ในเครื่องกลางนะเฮ้ย หมองมันแดงแห้งๆนะ ผู้น้องสลากับน้องมินนี่ดังไฟอยู่ตู่ผู้พี่น้อง เห็นแต่แสงไฟ อันนี้ตะกะ ตะกะน้องเอิญอันนี้ ตะกะน้องเอิญ ลงไปเบิ่งตะกะตะลุ่มก่อนพี่น้อง ถ้าแม่นว่าดำก็แม่นว่าก้ายาวพอดำนะพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้าน้ำนี่นะ ซ้ำสิดำโลด เนาะพี่น้อง มันก็ซ้ำสิดำโลดแล้ววุ ก้านี่นะ ก็แม่นว่าก้ายาวพอดำนะพี่น้องเอ้ย ก้า เขียวอุ่มทุ่มอยู่พี่น้องเอ้ยตาสะอ่อน เสียแต่ก้าบ่ยาวพี่น้องเอ้ยฝนตกมีน้ำผัดก้าบ่ยาว ฝนตกมีน้ำผัดบ่มีก้าดำ กำลังใส่ปุ๋ย อ้าวอดไปอีกเนาะพี่น้องเนาะหมูก็ยังหมูก็บ่ทันได้ดำดอก ผู้บ่ทันได้ดำก็มี ลาแล้วพี่น้องเก็บอัพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สบายดีบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุก ผู้ทุกคนเนาะ